สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมสวนทุเรียนนะครับ สวนทุเรียนหมอนทองนะครับ เป็นของพี่สาวนะครับ พอดีมาบ้านพี่สาวนะครับ เอ่อ สวนนี้ก็จะมีพวกกล้วยนะครับ กล้วยทุเรียนแล้วก็ เมื่อก่อนมีลองกองด้วยแต่ลองกองนี่ตัดออกไปหมดแล้วนะครับ เหลือแต่มังคุดก็ตัดออกไปหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือแต่กล้วยกับทุเรียนนะครับ ทุเรียนก็เริ่มออกดอกแล้วนะครับ กำลังเริ่มออกดอก อันนี้ก็เป็นกล้วยไข่นะครับ กล้วยไข่ก็ปลูกเยอะอยู่นะครับ แซมตามต้นระหว่างต้นทุเรียนนะครับ ที่แปลงนี้ สิบห้า ไร่นะครับ ปลูกกล้วยไข่เยอะเลยนะครับ ต้นใหญ่มากเลยนะครับ ทุเรียน สมัยก่อนเมื่อ เมื่อประมาณสัก สี่สิบ ปีก่อนนะครับ เป็นป่าอยู่นะครับ ที่พี่มาทำครั้งแรกนี่ ใช้ควายมา ใช้ควายมาไถดินนะครับ เหมือนกับไถดินในนาครับ สมัยก่อนจะมีหญ้าคาเยอะมากนั้นบอนไม่รู้บอนอะไรนะครับ อันนี้ก็เป็นถังพ่นยานะครับ อันนี้เป็นบ่อน้ำนะครับ บ่อน้ำนี่น้ำดีมากเลยนะครับ ตาน้ำแถวนี้ดีมาก ปลูกกล้วยเยอะนะครับ เมื่อก่อนก็ปลูกมังคุดแซมนะครับ มังคุดกับลองกองแซมนะครับ ตอนหลังตอนหลังเลยลงทุเรียนอย่างเดียวครับ เหลือ เหลือทุเรียนกับกล้วย ก็เลยโค่นมังคุดออกหมดเลยครับ ทั้งตรงนู้นเป็นริมติดริมถนนนะครับ ก็เลยแปลงนี้ก็เลยเหลือแต่กล้วยกับ ทุเรียนหมอนทองนะครับ ส่วนนี้ปลูกกล้วยกล้วยไข่ไว้เยอะนะครับ ช่วงนี้ อากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับ อากาศดีมากเลย นี่ดอกทุเรียนสวยมาก นี่ครับริมแดนฝั่งนี้ก็ ปลูกหมากไว้เยอะเลยนะครับ เดี๋ยวลองไปดูหมากนะครับ ฝั่งนู้นส่วนนู้นปลูกเยอะเลยนะครับหมาก อันนี้พี่เพิ่งปลูก แต่ไม่ทราบว่ากี่ปีแล้วนะครับ แต่ปลูก ปลูกเป็นแถวไปนู่นเลยนะครับ ฝั่งนู้นก็ปลูกเยอะเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นขี้ไก่แกลบนะครับ ตอนนั้นยังเคยมาช่วยพี่ลงนะครับ ลงขี้ไก่ ช่วงนี้ก็ เพิ่งคงเพิ่งตัดหญ้าไปไม่นานนะครับ ก็ ก็ยังดู ไม่รกเท่าไหร่นะแต่ถ้าหน้าฝนนี่ รกถึงรกมากนะครับ ที่ลงที่แซมไปใหม่ก็มีนะครับ ริมนี้พี่ปลูกไว้เยอะเลยนะครับ ปลูกเป็นแถวก็สวยดีนะครับ นี่ครับนี่เป็นลองกองแต่เป็นของอีกสวนหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ลมแรงมากเลยนะครับ อันนี้สุดแดนแล้วนะครับ ฝั่งนี้อันนี้เป็น ต้นกาแฟนะครับ มาปลูกกาแฟแซมน่าจะเป็น ไม่รู้ใช่ต้นกฤษณาหรือเปล่านะครับ เป็นต้นไม้หอมนะครับ ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะครับ แต่เขาปลูกกาแฟเยอะมากเลยนะครับ ข้ามไปไม่ได้นะครับ ร่องลึก ปลูกเยอะมากเลยนะครับ กาแฟ กาแฟชอบแดดรำไรนะครับ บางส่วนก็ปลูกเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เอ่อ ทางท่าใหม่นะครับ ก็ปลูกในสวนยางก็มีนะครับ กำลังเริ่มออกดอกนะครับ ดอกยังไม่บานเลยนะครับ มีแต่ดอกตูม เป็นพวงเลย แต่ เดี๋ยวเขาก็จะต้อง แต่งดอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปลูกกาแฟเยอะมากเลยนะครับ ขนุนนะครับ โหต้นนี้ต้นใหญ่มากนะครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ว่ามีกี่ต้นก็ไม่เคยถามพี่เหมือนกัน เพราะว่าที่แซม ที่แซมไปใหม่ก็เยอะอยู่นะครับ ที่ตายไปบ้างก็มีครับ นี่ต้นใหญ่มาก นี่ครับเป็นกล้วยไข่ลูกเล็กนะครับ อันนี้ อันนี้ไม่รู้เป็นต้นอะไร ไม่รู้ใช่เลี้ยวหอมหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เพราะต้นมันก็จะคล้ายๆกันนะครับ พวก เอ่อ หัวกระทือหรืออะไรเนี่ยครับ นี่อันนี้ไม่น่าจะใช่เลี้ยวหอมนะครับ นี่ครับแซมกล้วยเยอะเลยนะครับ สวนโน้นก็ปลูกกาแฟเยอะมากนะครับ มีมะละกอสุกด้วย กาแฟเยอะเลย กาแฟผมก็ปลูกไว้ ชุดแรกปลูกไปรอดอยู่ประมาณ สามสี่ ต้นนะครับ ก็เลยได้ขอพี่มาอีก สิบ ต้นนะครับ ฝั่งนี้ก็ไปถึงนู่นเลยครับ ติดริมถนน ต้นสูงมากนะครับ ชุดนี้น่าจะเป็นชุดแรกๆนะครับ ที่ที่พี่เขามาทำสวนนะครับ ก็น่าจะประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ ปีนะครับ ตรงนี้ออกกลางต้นเลยนะครับ ชุดหลังที่พี่ปลูกนี่ก็จะยกโคนสูงนะครับ เพราะว่า เอ่อ โคนเน่านะครับ ส่วนชุดแรกก็จะมีร่องกลางสวนนะครับ แต่ชุดที่ปลูกทีหลังนี่จะยก ยกโคนสูงหมดเลยนะครับ ก็พี่ก็ปลูกไว้ หลายกอเลยนะครับ ตรงนี้น่าจะมีแต่ต้นกระวานนะครับ แล้วเวลาพี่ก็จะปลูกมีเล่วหอมด้วยครับ แต่นี่น่าจะเป็นกระวานอย่างเดียวนะครับ ตรงนี้กอใหญ่เลย กล้วยก็เยอะนะครับ ตรงนี้หลายกอเลยนะครับ ตรงนี้ก็อีกกอหนึ่ง นี่เป็นละมุดนะครับ มีให้ชิมบ้างไหมเนาะ ยังแข็งอยู่เลยครับ อุ้ยดก ละมุดดกนะครับ ต้นเบ้อเร่อเลย แบบนี้ต้องตอนแล้ว ต้นใหญ่มากเลยนะครับ เดี๋ยวไว้ต้องมาตอน ไปปลูกนะครับ นี่ครับต้นที่โคนเน่า นี่เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ มีมะพร้าวอยู่อยู่สามต้น มะพร้าวน้ำหอม นี่ต้นหม่อนที่ผมมาปลูกไว้นะครับ นี่ก็อีกกออีกกอหนึ่งนะครับ ต้นกระวาน ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจนะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ